คลิปนี้แอดมินหนูน้อยสิพาพ่อแม่พี่น้องมาตามต่อแนวทางรัฐบาลไทยของอาจารย์ต้อยเด้อค่ะเด้อ แนวทางอาจารย์ต้อยคลิปนี้ บนเท่านั้น บนอย่างเดียว เป็นแนวทางบนรัฐบาลไทยเด้อค่ะเด้อ บนตรงๆ ไม่ต้องกลับ เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ เข้ามาแล้วอย่าลืมแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้นำแน่เด้อค่ะเด้อ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ กดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยของอาจารย์ต้อยท่านผู้ชม เป็นสูตรใหม่ งวดที่ผ่านมา เลขวิ่งรูดอาจารย์แม่นเด้อท่านผู้ชม สูตรเก่าเนี่ย วิ่งรูดบน 3 ตัวเดียวท่านผู้ชม เจาะให้ 35 36 สุยแต้มหนึ่งท่านผู้ชม เลขออก 43 น่าเสียดายเนาะค่ะเนาะ เลขวิ่งรูดบนกับล่างอาจารย์แม่นเด้อค่ะเด้อ แม่นท่านผู้ชม เอาต่อไปนี้แอดมินหนูน้อยสิเก็บสถิติของอาจารย์ต้อยไว้ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำท่านผู้ชม ก่อนหน้านี้ก็เข้าดีอยู่เด้ท่านผู้ชม จับคู่ก็เข้า เลขวิ่งรูดของอาจารย์ก็เข้า แต่ว่าแอดมินหนูน้อยบ่ได้เก็บสถิติไว้ให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ผู้ใดสนใจเข้ากลุ่มไลน์เนาะค่ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มเด้อค่ะเด้อ เข้ากลุ่มไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ แอด ID ไลน์ NOO 1599 นะคะ หากท่านใดที่อยากจะสอบถามสบู่ยาสีฟัน หรือว่าจะสั่งซื้อนะคะเนาะ ก็โทรมาที่เบอร์ 0926325513 นะคะ หรือว่าท่านใดที่มีแนวทางรัฐบาลไทย ลาวพัฒนา อยากจะนำมาแบ่งปัน อยากจะขึ้นเวที แอดมินหนูน้อยยินดีต้อนรับทุกทุกท่านนะคะเด้อ ทักไลน์ NOO 1599 หรือโทร 0926325513 นะคะ ท่านใดที่อยากจะแบ่งปันแนวทางรัฐบาลไทย หวยลาวพัฒนา เด็ดๆ แม่นๆ มีเลขเด็ดเลขแม่น อยากจะแบ่งปัน แอดมินหนูน้อยยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ ท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ มาเบิ่งแนวทางของอาจารย์ต้อยนำโชคนะคะ ก็มีหลายท่านเนาะค่ะเนาะ ก็ยังสงสัย ก็ยังบ่เข้าใจ เบิ่งในกระดาษที่แอดมินหนูน้อยเขียนแน่เด้อท่านผู้ชม ในกระดาษนะคะเนาะ อาจารย์ต้อยนำโชคนะคะ อาจารย์ต้อยนำโชควางทางช่องแอดมินหนูน้อยมาหลายเดือนแล้วท่านผู้ชม หลายเดือนแล้ว ตอนนี้ก็มีหลายอ.ต้อยเนาะค่ะเนาะ แอดมินหนูน้อยบ่รู้จักเด้อค่ะเด้อ อ.ต้อยอันอื่น ทางช่องหนูน้อย อาจารย์ต้อยนำโชค ท่านสิวางแนวทางลาวพัฒนาแล้วก็รัฐบาลไทยเด้อค่ะเด้อ แม่นทั้งไทยและลาวนะคะ เกาะติดไว้เด้อท่านผู้ชม มักไทยกับเบิงไทย มักลาวกับเบิงลาวท่านผู้ชม ทางช่องหนูน้อยสิมีแนวทางวางทุกแนวทางเด้อค่ะเด้อ หลักๆก็สิเป็นฮานอยมัดรวมวางให้ทุกวัน รัฐบาลไทยถ้ามีนะคะเนาะ ก็อย่างเช่นของอาจารย์ต้อย ถ้ามี หนูน้อยก็วางให้ท่านผู้ชม แล้วก็ลาว ตอนนี้หลักๆไปแล้วก็คือน่าจะเป็นลาวนะท่านผู้ชม ลาวพัฒนา สำหรับฮานอยก็วางให้ซุมื้อเด้อค่ะเด้อ หากท่านใดที่อยากได้แต่เช้า ฮานอยช่วงนี้วางสายเด้อค่ะเด้อ วางสายไปจักหน่อยท่านผู้ชม บางมื้อก็มาเช้า บางมื้อก็มาสาย ท่านใดที่อยากจะได้ฮานอยมัดรวมนะคะเนาะ พ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ ทางช่องเพิ่นก็มักฮานอยคือกันท่านผู้ชม ก็มีอีกช่องทางหนึ่งที่จะติดต่อติดตามแอดมินหนูน้อยได้ ก็คือเข้ากลุ่มไลน์เด้อค่ะเด้อ เข้ากลุ่มไลน์ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ แอด ID ไลน์ NOO 1599 นะคะ เอาท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจก็ทักแอด ID ไลน์เข้ามาเลยเด้อค่ะเด้อ สนใจเข้ากลุ่มไลน์ฟรี ช่วงนี้ก็หน้าหนาวเด้อท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่ พ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ พ่อแม่พี่น้อง FC หนูน้อยก็มีแต่ท่านสูงวัยเนาะค่ะเนาะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เป็นห่วงคุณพ่อคุณแม่ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้มาเข้าเรื่องกันเลยเนาะค่ะเนาะ เข้ารายการกันเลยนะคะ ต่อไปนี้ แนวทางรัฐบาลไทยนะคะ แอดมินหนูน้อยสิเขียนเป็นตัวย่อเด้อค่ะเด้อ ประจำงวดวันที่ 16 นะคะ 16 ทค. เดี๋ยวแอดมินหนูน้อยก็สิขึ้นหัวข้อไว้ให้อยู่ท่านผู้ชมว่า เป็นแนวทางรัฐบาลไทย อันใดเป็นไทยก็จะเขียนไทยใส่ธงชาติไทยไว้ให้เด้อค่ะเด้อ เป็นลาวก็สิใส่ธงชาติลาว เป็นฮานอยก็ใส่ธงชาติฮานอยเนาะค่ะเนาะ ดูหน้าปกด้วยนะคะ ดูหัวข้อด้วย 16 ทค. 2567 นะคะ เข้ามาแล้วก็ขอกำลังแรงใจกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเด้อค่ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย ท่านใดที่บ่ทันกดติดตาม ออกไปกดให้ก่อนเด้อค่ะเด้อ จังเข้ามาเบิ่งคลิปวิดีโอท่านผู้ชม ท่านใดที่กดแล้วขอบคุณหลายๆ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆนะคะ อาจารย์ต้อยนำโชคนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นบนเท่านั้นนะคะ เพราะว่าสายล่างหนูน้อยได้วางไปแล้วเด้อท่านผู้ชม สายล่างหนูน้อยได้วางไปแล้ว ล่างเนี่ยไปกลับนำเด้อท่านผู้ชม ล่างไปกลับด้วยนะคะ คลิปนี้เป็นบนนะคะเด้อ เป็นสูตรใหม่ อันนี้ยังเป็นสูตรเก่าอยู่ท่านผู้ชม งวดที่แล้ว บัดที่นี่มื้อนี้คลิปนี้สิเป็นสูตรใหม่เด้อค่ะเด้อ เข้ามาแล้ว6งวดติดนะคะ เป็นสูตรใหม่ อาจารย์บอกว่าเอาไปรวยตรงๆ ไม่ต้องกลับบนเท่านั้นเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชม หากท่านใดที่กลัวพลาดก็คือกลับไว้นำแน่เด้อค่ะเด้อ แต่ว่าอาจารย์เพิ่นกำชับมาเลยท่านผู้ชม บนตรงๆไม่ต้องกลับ ชุด2ตัวตรงๆ3ตัวตรงๆท่านผู้ชม มาเบิ่งกันเลยนะคะเนาะ ตำไทยอาจารย์ต้อยนำโชคนะคะ ประจำงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2567 เด่นนะคะ เลขเด่นวิ่งรูดเด่นบน สูตรใหม่นะคะ เด่นตัวเดียววิ่งรูดนะคะ เด่นบน8บนเท่านั้นนะคะเด้อบนเท่านั้นนะคะ บนตรงๆไม่ต้องกลับท่านผู้ชม8ตัวเดียว จับคู่นะคะ จับคู่บ่หลายเด้อท่านผู้ชม3คู่3คู่ตรงๆน้อยๆเน้นๆเด้อค่ะเด้อบ่หลายท่านผู้ชม3คู่ ชุด2ตัวนะคะก็จะมี81ตรงๆนะคะ81 82 83 บนตรงๆ ไม่ต้องกลับ จัดไว้เด้อท่านผู้ชม เน้นนะคะ 81 82 ต่อไปชุด3ตัวเด้อท่านผู้ชม มีชุด3ตัวให้ด้วยนะคะ สูตรใหม่ไม่ต้องกลับเด้อท่านผู้ชม เข้ามาแล้ว6งวดติดนะคะ คุณพ่อคุณแม่ถ้าแคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งเปรียบเทียบกับเลขท่านอื่น หรือว่าเลขเจ้าของเด้อค่ะเด้อ ชุด3ตัวนะคะ3ตัวตรงๆ4หางเด้อท่านผู้ชม มี1มี182 382 5 582 982 เลขงามอยู่เด้นะท่านผู้ชม สูตรใหม่เด้อท่านผู้ชม สูตรใหม่ เข้ามาแล้ว6งวด 6งวดติดเลยบ่ท่านผู้ชม6งวดติดเลยนะคะ อาจารย์ต้อยเพิ่นบอกมาเด้อค่ะเด้อเพิ่นบอกมาว่า สูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะคะ เข้ามาแล้ว6งวดติดพ่อแม่พี่น้อง FC กะพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อพิจารณาดูด้วยนะคะคุณพ่อคุณแม่หากท่านใดชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้ทะเบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อเก็บเกี่ยวข้อมูลนะคะ เปรียบเทียบใส่กับเลขเจ้าของท่านผู้ชม มักกะจัดขัดกะผ่าน แม่นทั้งไทยและลาวนะคะ ของอาจารย์ต้อยตอนนี้มาแรง อาจารย์ต้อยนำโชคนะคะ อ่านหัวข้อด้วย อาจารย์ต้อยนำโชค มีหลายต้อยเด้อท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ค่ะ อ่านหัวข้อเบิ่งหัวข้อนำเด้อค่ะเด้อ เอาสำหรับท้ายคลิปนี้ผู้ใดสิสั่งกาแฟสบู่ยาสีฟัน กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ จะมีโมโนกับเขาชะงม โมโนบำรุงสายตาและผิวพรรณให้สว่างกระจ่างใสนะคะ โมโนสกัดจากเห็ดหลินจือปลาจากทะเลและเมล็ดองุ่นนะคะ ส่วนเขาชะงมนะคะ เขาชะงุ้ม บรรเทาอาการแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ อย่างเช่นปวดหลังปวดเอวปวดแขนปวดขามือชาเท้าชาเส้นเอ็นยืดนะคะ เขาชะงุ้มสกัดจากเถาวัลย์เปรียง3ชนิดนะคะ เถาวัลย์เปรียงสกัดเถาเอ็นอ่อนสกัดและเถาเมื่อยสกัดนะคะ บรรจุในกล่อง15ซองแบบนี้เด้อค่ะเด้อบรรจุในกล่อง15ซองแบบนี้ ราคา260บาทนะคะ2กล่อง520บาทส่งฟรี ท่านใดที่สนใจห่อใหญ่ก็มีเด้อค่ะเด้อห่อใหญ่บรรจุ50ซองราคา850บาทนะคะส่งฟรีแบบโอนทั่วประเทศไทย ต่อมาก็สิเป็นยาสีฟันเนาะค่ะเนาะยาสีฟัน หลอดใหญ่มากนะคะคุณพ่อคุณแม่อันนี้ก็คือยาสีฟัน ยาสีฟันสกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้นะคะใช้ได้ตั้งแต่เด็ก7ขวบขึ้นไปนะคะ สกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้ไม่มีส่วนผสมของแป้งท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากอย่างเช่นปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่ ปวดฟันเสียวฟันมีปัญหาทางช่องปากบ่อยๆ แอดมินหนูน้อยแนะนำลองมาสั่งไป ใส่เบิ่งเด้อค่ะเด้อ1หลอดเห็นผลแน่นอนนะคะ เราก็ต่อมาท่านผู้ชม ต่อมาก็จะเป็น สบู่นะคะเนาะสบู่จะแพ็คใหญ่มากนะคะ สำหรับท่านใดที่ยังบ่เคยใส่เนาะค่ะเนาะสำหรับสบู่กุนต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาวเด้อท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชมสำหรับสบู่ก็จะมี สองสีนี่เด้อค่ะเด้อสีชมพูกับ สีขาวที่พร้อมส่งนะคะ สำหรับสีเหลืองนั่นท่านผู้ชม บ่มีของ หากท่านใดที่อยากจะได้สีเหลืองท่านผู้ชมก็คือต้องสั่งจองไว้นะคะเพราะว่าสีเหลืองหนูน้อยบ่ได้สต็อกของไว้เด้อค่ะเด้อ สต็อกของไว้ตอนนี้สิมีน้ำนมข้าวแล้วก็ชมพูเพราะว่าสีขาวกับสีชมพูนี่ขายดีขายดีกว่าสีเหลืองสีเหลืองก็มีเฉพาะเป็นบางท่านเท่านั้นที่เพิ่นมักเนาะค่ะเนาะ ใส่ถูโตถูหน้าได้ ผิวพรรณเนียนนุ่มสะอาดมากๆเด้อค่ะเด้อสำหรับสบู่กุนตา ใส่ล้างหน้าถูโตผิวสะอาดดีท่านผู้ชม เอาผู้ใดสนใจก็โทรสั่งได้เลยเด้อค่ะเด้อที่เบอร์ 0926325513 นะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะเด้อขอให้โชคให้มันเฮงๆปังๆทุกทุกท่านพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ